สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 29 สิงหาคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมาอัปเดตกันครับสำหรับวันนี้นะใครที่เล็งหาสำหรับสินเชื่อนะครับนะในเรื่องของการใช้เงินกู้เงินผ่านเป๋าตังกับสินเชื่อดิจิตอลกรุงไทยใจป้ำนะครับอนุมัติไวผ่อนหมื่นละ10 บาทต่อวันนะครับนี่ก็มาดูกันครับรายละเอียดน่าสนใจอย่างไรนะครับต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ กรุงไทยครับปล่อยกู้สินเชื่อดิจิตอลกรุงไทยใจป้ำผ่านแอปเป๋าตังวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ต่อเดือนครับอนุมัติไว ปลอดคนค้ำประกันผ่อนเฉลี่ยหมื่นละ10 บาทต่อวันเช็คเงื่อนไขด่วนนะครับถ้าเราดูก็ นะหลายท่านอาจจะต้องใช้การวิเคราะห์ข้อมูลนิดนึงแล้วก็เปรียบเทียบสำหรับในเรื่องของเงื่อนไขนะครับธนาคารกรุงไทยครับในฐานะธนาคารพาณิชย์ชั้นนำของประเทศตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ โดยมุ่งมั่นขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเงินครับเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยตอบโจทย์ลูกค้า ในทุกมิติโดยสร้างโอกาสทางธุรกิจครับแล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนไทยทุกกลุ่ม ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างครอบคลุมและทั่วถึงนะครับทั้งนี้ครับเพื่อให้คนไทยได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้สะดวกยิ่งขึ้นธนาคารจึงเพิ่มช่องทางการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครับซึ่งเป็น Thailand Open Digital Platform ที่คนไทยคุ้นเคยเข้าถึงได้ง่ายตอบโจทย์กว่า 40 ล้านคนครับโดยการออกแบบผ่านขั้นตอนแอปพลิเคชันให้ใช้ง่ายตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลและช่วยลดความเหลื่อมล้ำการเข้าถึงบริการทางการเงินสำหรับจุดเด่นนะครับของสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำก็คือว่ากู้ง่ายไม่มีบัญชีเงินเดือนกับกรุงไทยก็กู้ได้เพียงเปิดบัญชีออมทรัพย์เป๋ามีตังผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยไม่มีการกำหนดนะครับเงินฝากขั้นต่ำอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำประกันครับกรณีได้รับการอนุมัติสินเชื่อและกดยินยอมรับสินเชื่อในเวลาทำการของธนาคารจะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีทันทีโดยเงินก้อนวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้ต่อเดือนนะครับและผ่อนสบายเฉลี่ยหมื่นละ10 บาทต่อวันนานสูงสุดเนี่ย60 เดือนนะครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำครับอัตราดอกเบี้ย 20% ต่อปีผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไปอัตราดอกเบี้ย 22% ต่อปีนะครับผู้สนใจสมัครสินเชื่อได้นะครับผมหรือว่าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะซึ่งเขาก็จะมีเว็บไซต์นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันมีเงินก้อนให้กู้ครับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำกู้ง่ายอนุมัติไวนะครับถ้าเรามาดูนะครับในส่วนของรายละเอียดนะจุดเด่นก็ตามที่บอกไปเลยนะครับสมัครสินเชื่อกรุงไทยได้2ช่องทาง จะเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ได้นะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของวิธีการสมัครเนี่ยนะครับก็ไม่ยากนะครับ โดยการเข้าไปนะขั้นตอนเขาก็มีบอกว่าเมื่อเราเข้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับพอเข้ามาแล้วมันจะมีด้านล่างนะครับ ปุ่มคำว่าบริการนะครับ ก็เข้าไปเลยเนาะจากหน้า home หรือหน้าหลักตรงนี้นะครับ กดบริการเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนที่ 2 ก็ให้กดสมัครสินเชื่อออนไลน์ในหน้าบริการนะครับ มันจะมีอยู่นะครับผมนะก็เป็นปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับผมนะสมัครสินเชื่อออนไลน์นะครับ ขั้นตอนที่3ครับให้ท่านระบุอาชีพนะครับ เงินเดือน วงเงินที่ต้องการขอและก็เลือกนะครับจำนวนเดือนที่จะผ่อนจ่ายตามที่ต้องการนะครับ อันนี้ก็ต้องระบุนะครับต้องระบุนะ เมื่อระบุเสร็จปุ๊บก็นะครับนะมีการให้กดรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ ตามด้วยนะครับให้ท่านดำเนินการนะครับเข้าสู่ข้อมูลผลิตภัณฑ์ ก็จะเป็นรายละเอียดให้ท่านได้อ่านนะครับ มันมีรายละเอียดนะครับ เงื่อนไข อันนี้ต้องเลื่อนดูดีๆนิดนึงนะครับ มีหลายข้อนะ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุด ข้างล่างสุดนะครับ มันจะมีให้ท่านเนี่ยทำการติ๊กถูกข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็เข้าใจข้อมูลผลิตภัณฑ์ และตัวอย่างการคำนวณสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ท่านก็ดำเนินการติ๊กตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดสมัครสินเชื่อนะครับ มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่4นะครับ ก็จะมาสู่ข้อมูลส่วนบุคคลครับ ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับ เฉพาะที่ทำงานเท่านั้น ข้อมูลส่วนบุคคลที่เหลือต้องติดต่อสาขาเพื่อดำเนินการแก้ไขนะ ถ้ามันไม่ถูกต้องกดปุ่มนะครับในส่วนของถัดไปนะครับ เสร็จแล้วครับมาสู่ขั้นตอนที่5นะครับ ให้ท่านดำเนินการเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับการศึกษาอาชีพ ประเภทธุรกิจนะครับ ระยะเวลาในการทำงานต่างๆนะครับ ผมนะก็อันนี้กรอกข้อมูลไปเรื่อยๆเลยนะจนไล่มานะครับเมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลครบถ้วนนะครับ ก็กดปุ่มด้านล่างนะครับ ถัดไปมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่6นะครับ ก็คือดำเนินการตรวจสอบและก็แก้ไขข้อมูลนะครับ ในส่วนที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นะดำเนินการกดเครื่องหมายถูกยินยอมยอมรับข้อตกลงนะแล้วก็จัดส่งเอกสาร เสร็จแล้วมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่7นะครับ ก็มีข้อมูลให้ท่านนะครับ ก็คือการให้ความยอมรับเกี่ยวกับการนำข้อมูลนะในการจัดการทำแบบฟอร์มจำลองเครดิตต่างๆนะครับ แล้วก็อ่านมานะครับ มาสู่ข้างล่างก็ให้ติ๊กยินยอมนะครับผมแล้วก็ดำเนินการยืนยันต่อไปมาสู่กระบวนการขั้นตอนที่8นะครับ การให้ความยินยอมเพื่อดำเนินการเปิดเผยข้อมูลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมก็เลื่อนอ่านรายละเอียดนะ มาสู่นะครับในเรื่องของการติ๊กยินยอมแล้วก็กดยืนยันนะครับ มาสู่กระบวนการขั้นตอนที่9เขาก็ให้ท่านใส่รหัสพินเพื่อยืนยันให้ความยินยอมนะครับ ส่งใบสมัครขอสินเชื่อนะครับ หลังจากที่ดำเนินการนะครับ ยืนยันเรียบร้อยมาสู่ขั้นตอนที่10นะครับ ก็จะแสดงสถานะ การสมัครนะครับผมนะท่านก็กดปุ่มเข้าสู่นะครับหน้าผลิตภัณฑ์นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนที่ 11 นะเขาก็จะให้ท่านดูสถานะเพื่อตรวจสอบสถานะการสมัครสินเชื่อนะว่าที่ท่านสมัครไปเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับขั้นตอนที่2นะครับก็จะต้องดำเนินการอัปโหลดเอกสารนะครับขั้นตอนที่ 13นะครับกดปุ่มขยายเวลาอัปโหลดเอกสารขั้นตอนที่ 4 ดูเอกสารแล้วก็อัปโหลดเอกสารนะครับแล้วก็ขั้นตอน 15 เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการอัปโหลดนะครับเช่น Statement สลิปเงินเดือนเอกสารแสดงรายได้พวกนี้ท่านจะต้องเตรียมนะครับผมแล้วก็ไล่เรียงมานะครับมันก็จะมีการให้ท่านได้เลือกนะครับเกี่ยวกับการเลือกใส่เอกสารต่างๆนะครับผมอันนี้ก็อัปโหลดไปนะครับเลือกไฟล์เนาะนะครับก็เป็น step ขั้นตอนของเขาเมื่อดำเนินการนะครับอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยสังเกตนะครับในขั้นตอนที่ 17 มันก็จะขึ้นขีดถูกสีเขียวด้านหน้ายกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ Statement นะครับอัปโหลดเรียบร้อยแล้วสลิปเงินเดือนอัปโหลดเรียบร้อยแล้วเอกสารแสดงรายได้อัปโหลดเรียบร้อยแล้วเอกสารคู่สมรสนะครับอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนที่ 18 แสดงผลส่งใบสมัครสำเร็จนะแล้วก็แสดงสถานะการสมัครนะครับอันนี้ก็เป็น step ในเรื่องของเกี่ยวกับการสมัครนะสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับดำเนินต่อเนื่องจากตะกี้นี้ครับมาสู่ขั้นตอนที่ 19 นะครับนะระบบแสดงสถานะการสมัครนะครับแล้วก็ให้กดปุ่มสินเชื่ออนุมัติแล้วนะครับกรุณากดรับเงินสินเชื่อนะครับนะครับก็จะมีปรากฏนะครับแล้วก็ข้างล่างจะบอกว่ารับเงินสินเชื่อตรงนี้ท่านก็กดปุ่มตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เลือกบัญชีนะครับสินเชื่อแล้วก็ผ่อนชำระแล้วก็เลือกวันตัดยอดผ่านชำระอันนี้ก็ระบุเลยว่าท่านประสงค์นะครับที่จะให้โอนเข้าบัญชีอะไรนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคำว่าตัดยอดอัตโนมัตินะครับพอถึงวันที่เรากำหนดเนี่ยนะครับเช่นนะอย่างตัวอย่างนี้คือวันที่ 1 ของทุกๆเดือนนะก็จะมีการตัดเงินของเราอัตโนมัติเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดกดปุ่มถัดไปนะครับเสร็จแล้วนะครับผมนะมาสู่ขั้นตอน 21 ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะกดปุ่มยืนยันนะครับผมแล้วก็ขั้นตอน 22 นะในเรื่องของการอ่านรายละเอียดสัญญาสินเชื่อนะครับก็อ่านคร่าวๆเนาะนะครับรายละเอียดต่างๆเช็คเงื่อนไขต่างๆก็ดำเนินการอ่านรายละเอียดสัญญาสินเชื่อนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างมันจะมีกดปุ่มนะครับข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขสัญญานะครับแล้วเขาก็จะให้ท่านดำเนินการใส่รหัสพิน 6 หลักอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็จะเลื่อนเพื่ออ่านรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็มาสู่การแสดงรายละเอียดสัญญาสินเชื่อนะครับก็ข้างล่างจะมีปุ่มสีน้ำเงินเขียนคำว่าเสร็จสิ้นนะครับเพื่อออกจากหน้าจอนะครับผมนะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ 25 ก็คือสถานะการสมัครเปลี่ยนแปลงลงนามสัญญาสำเร็จนะครับ อันนี้ก็ดำเนินการระบุเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมอ่ะ 25 ขั้นตอนเกี่ยวกับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ดูเป็นแนวทางระบุขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแล้วกันเนาะสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการสมัครกู้ง่ายได้ทุกอาชีพครับ สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำไม่ต้องมีคนค้ำผ่อนหมื่นละ 10 บาทต่อวัน วงเงินสูงสุดนะ 1 ล้านบาทเลยนะครับผมภาพประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ